จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสองชุดที่มีความสัมพันธ์เชิงเส้นได้นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูยุวลีกันหมุด สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม หนึ่ง โรงเรียนชลประทานสงเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขตสองค่ะ
ความสัมพันธ์เชิงเส้นคืออะไรนะ เราไปดูกันเลย
เรามาดูสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะนักเรียน นิดและหน่อยต้องการหารายได้พิเศษในวันหยุด จึงไปช่วยกันขายเสื้อมือสองที่ตลาดนัดใกล้บ้าน โดยวันอาทิตย์ที่แล้วนิดและหน่อยต่างก็ขายเสื้อได้จำนวนหนึ่ง ซึ่งรวมกันแล้วได้แปดตัว ถ้าให้ x แทนจำนวนเสื้อที่นิดขายได้ และ y แทนจำนวนเสื้อที่หน่อยขายได้จำนวนเสื้อที่แต่ละคนขายได้จะต้องเป็นจำนวนนับที่รวมกันแล้วเท่ากับแปด แสดงได้ดังตารางต่อไปนี้ อ่า จากตารางนะคะ เขียนคู่อันดับ x y ได้ดังนี้ หนึ่ง เจ็ด สอง กับหก สาม กับห้า สี่ กับสี่ ห้า กับสาม หก สอง เจ็ด กับหนึ่ง เมื่อกำหนดให้แกน x แสดงจำนวนเสื้อที่นิดขายได้ และแกน y แสดงจำนวนเสื้อที่หน่อยขายได้ จะได้กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนเสื้อของนิดและหน่อยที่ขายได้ดังรูปต่อไปนี้ค่ะจากรูปนะคะจะเห็นได้ว่าทุกจุดของคู่อันดับที่เป็นไปตามเงื่อนไขในสถานการณ์ข้างต้นอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันซึ่งแสดงได้ด้วยเส้นประนั่นเองค่ะสถานการณ์ที่สองนะคะนักเรียนการบอกอุณหภูมิในประเทศไทยและหลายประเทศนิยมบอกโดยใช้หน่วยเป็นองศาเซลเซียสแต่ก็มีบางประเทศเช่นสหรัฐอเมริกานิยมบอกอุณหภูมิโดยใช้หน่วยเป็นองศาฟาเรนไฮต์ความสัมพันธ์ของอุณหภูมิทั้งสองหน่วยแสดงได้ด้วยสมการ F เท่ากับเศษเก้าส่วนห้า C บวกกับสิบ สามสิบสอง โดยที่ C แทนอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสและ F แทนอุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์นั่นเองค่ะ เมื่อกำหนดอุณหภูมินะคะในหน่วยองศาเซลเซียสให้ดังตาราง จากค่า c แต่ละค่าที่กำหนดให้เราสามารถหาค่า f ที่ทำให้สมการ f เท่ากับเศษเก้าส่วนห้า c บวกสามสิบสองเป็นจริง โดยแทนค่า c แต่ละค่าลงไปในสมการแล้วคำนวณหาค่า f จะได้ดังตารางค่ะ อ่า ถ้าเราแทนค่า c เท่ากับลบสามสิบในสมการ f เท่ากับเศษเก้าส่วนห้า c บวกสามสิบสองเราก็จะได้ f เท่ากับเศษเก้าส่วนห้าคูณกับลบสามสิบบวกสามสิบสอง ห้าตัดกับลบสามสิบ เราก็จะได้ f เท่ากับเก้าคูณกับลบหกบวกสามสิบสอง f เท่ากับเก้าคูณหกเท่ากับห้าสิบสี่บวกคูณลบได้ลบลบห้าสิบสี่บวกสามสิบสอง ฉะนั้น f เท่ากับลบยี่สิบสอง อ่าเมื่อเราได้แล้วว่า f เท่ากับยี่สิบสองถ้า c เท่ากับลบสามสิบ f จะได้ลบยี่สิบสองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะถ้า c เป็นลบยี่สิบล่ะคะเราก็ใช้ลบยี่สิบนะคะแทนในสมการ f เท่ากับเศษเก้าส่วนห้า c บวกสามสิบสองก็จะได้ f เท่ากับเศษเก้าส่วนห้าคูณกับลบยี่สิบบวกสามสิบสอง ฉะนั้นห้าตัดกับยี่สิบ ก็จะได้ f เท่ากับเก้าคูณกับลบสี่บวกสามสิบสอง f เท่ากับลบสามสิบหกบวกสามสิบสองฉะนั้น f เท่ากับลบสี่ ถ้า c เท่ากับลบสี่อ่ะขออภัยค่ะถ้า c เท่ากับลบยี่สิบ f ก็จะเท่ากับลบสี่นั่นเองค่ะนักเรียน อ่าให้นักเรียนกด stop ก่อนนะคะแล้วให้นักเรียนลองคิด ว่าถ้า c เท่ากับลบสิบ จะได้ f เท่ากับเท่าไหร่ และ c เท่าเป็นศูนย์ f เท่ากับเท่าไหร่ถ้า c เป็นสิบ f จะได้เท่าไหร่ ถ้า c เป็นยี่สิบ f จะได้เท่าไหร่และถ้า c เป็นสามสิบจะได้ f เท่าไหร่ให้นักเรียนลองคำนวณดูนะคะโดยแทนค่าในสมการ f เท่ากับเก้าส่วนห้า c บวกสามสิบสอง อ่าถ้า c เท่ากับลบสิบ f เท่ากับสิบสี่นั่นเองค่ะถูกไหมคะนักเรียน ถ้า c เท่ากับศูนย์ f จะเท่ากับสามสิบสอง ถ้า c เท่ากับสิบ f เท่ากับห้าสิบ ถ้า c เท่ากับยี่สิบ f จะได้หกสิบแปด และถ้า c เท่ากับสามสิบ f จะได้แปดสิบหกนั่นเองค่ะ จากตารางเขียนคู่อันดับแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสกับอุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ได้ดังนี้นะคะนักเรียน เมื่อกำหนดให้แกน x แสดงอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสและแกน y นะคะแสดงอุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ จะได้กราฟความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสกับอุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ดังนี้ค่ะ อ่าจะเห็นว่าจุดแต่ละจุดในกราฟซึ่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสกับอุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนะคะ จากสถานการณ์ที่หนึ่งและสองที่กล่าวมานี้เป็นตัวอย่างของความสัมพันธ์ของปริมาณสองปริมาณที่มีกราฟอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันเราเรียกความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ว่า ความสัมพันธ์เชิงเส้นนั่นเองค่ะนักเรียนอ่าเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วครูอยากให้เรียนลองทำแบบฝึกหัดนี้ดูนะคะโดยการแทนค่า x ในสมการ สาม เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับ ห้า เพื่อหาค่า y นั่นเองค่ะนักเรียนเสร็จแล้วให้นำคู่อันดับที่ได้นะคะมาเขียนกราฟนะคะ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ